สวัสดียามเช้าครับ บ้านใครฝนตกกันมั่งครับผม ช่วงนี้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ เตรียมตัวกินข้าวเช้ากันนะเจ้าดื้อ เรามาตั้งหม้อกันครับ จากนั้นเราก็มาหมักหมูกัน ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย ปรุงตามใจรสชาติของเราเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาขยำหมูกันครับ แล้วก็ปั้นลงหม้อทีละชิ้นครับ ให้สวยงาม ตอนใส่เส้นก๋วยจั๊บผมมาไม่ทันครับ ขอโทษด้วยครับ แล้วเราก็ใส่ไส้กรอกลงไป ระหว่างรอเรามาหั่นต้นหอมกัน แม่ครัวจริงจังมาก สุกแล้ว เดี๋ยวเราก็ใส่ต้นหอมกันนะครับ เพื่อให้น่ารับประทานยิ่งขึ้น จากนั้นเราก็ตักใส่ถ้วยกันครับ เสร็จแล้วครับ น่ากินใช่ไหมล่ะ